สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ ชาแนล นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Blade and Soul นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับแพ็กเกจสุดคุ้มนะครับผมแพ็กเกจที่ผู้เล่นใหม่ ที่เพิ่งมาเริ่มเล่นอะไรเนี่ยก็ควรจะซื้อควรจะมีแล้วก็ สำหรับผู้เล่นที่กำลังจะกลับมาเล่นเร็วๆนี้ หรือเปล่า <laughs> โอเคครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง แพ็กเกจไหนที่ผมว่ามันน่าจะคุ้มแล้วก็ผมเองก็จัดเหมือนกันนะครับผม โอเคกด F1 ขึ้นมาเลยครับสำหรับเมนูนี่แม่งผมนึกว่าเล่นโทรศัพท์ ผมนึกว่าเล่น Android เลยนะโอ้เฟี้ยวดี กดมาครับทางขวาบนเลยนะครับผมเอาใหม่เมื่อกี้ลืมดูก็คือแพ็กเกจผู้ฝึกยุทธครับผม ซึ่งในแพ็กเกจผู้ฝึกยุทธเนี่ย ก็จะมีระยะเวลาในการซื้อยังไงเดี๋ยวผมก็จะบอกอีกทีเอาง่ายๆตอนนี้มีอยู่2ฝั่งครับมีซ้ายกับขวา ผมแบ่งเป็นว่าทางซ้ายเนี่ยเป็นพวกอาวุธพวกยาพวกอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมส่วนทางขวาเนี่ยเป็นพวก อัญมณีพวกเพชรอะไรพวกนี้นะครับผมเราจะมาเริ่มจากทางซ้ายก่อนแล้วกันดูก่อนว่าแพ็กเกจพวกอาวุธพวกยาอะไรเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง โอเค ก็แพ็กเกจพอกดเข้ามานะครับทางซ้าย ก็จะมีอยู่2แพ็กเกจด้วยกันครับแพ็กเกจแรกก็คือแพ็กเกจ ผู้เริ่มต้นแห่งฮงมุนนะครับผมเรามาดูภายในข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง สำหรับ ข้างในนี้เนี่ยก็ เริ่มต้นที่15 บาทนะครับผมสำหรับแพ็กเกจนี้ ในแพ็กเกจนี้ก็จะมีพวกยาครับผมพวกยาพวกยานพวกอุปกรณ์การซ่อมแซมตั๋ว การขยายพวกกระเป๋าอะไรพวกนี้ครับผมก็15 บาทได้เงินด้วยนะครับได้เงิน5โกด้วย ก็ถ้าใครต้องการที่แบบว่าเร่งเก็บเลเวลหรือว่าเพิ่งมาเล่นใหม่ มันไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเลยผมว่าก็ควรซื้อนะ15 บาทเองครับ อย่าไปซีเรียสนะผม ขนมถุงนึงนะครับผมโอเคต่อมาเราดูอันที่2ครับผมแพ็กเกจผู้ฝึกยุทธแห่งฮงมุนนะครับผม แพ็กเกจผู้ฝึกยุทธแห่งฮงมุนเนี่ยก็มี ของสำคัญแล้วก็ของจุดสุดจ้าบเลยครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็สำหรับคนที่กำลังจะกลับมาเล่นเนี่ยคิดว่าแพ็กเกจนี้ควรซื้อนะครับเพราะผมเองก็จัดเรียบร้อยแล้วครับผมแพ็กเกจนี้มีอะไรบ้างก็คือมี อาวุธดาวตกขั้น3ครับผมซึ่ง อาวุธดาวตกขั้น3เนี่ยมันจะเป็นกล่องมานะครับเพราะว่าผมซื้อมาแล้วมันเป็นกล่องมาไม่ว่าคุณจะเล่นอาชีพไหนเนี่ย เวลาคุณเปิดกล่องนี้ออกมาคุณก็จะได้อาวุธอาชีพนั้นครับผม โอเคแล้วก็มีพวกชิ้นส่วนในเวลาพวกค้อนอัญมณีที่ส่องสว่างพวกชุดอาหารที่มันพวก buff พวกอะไรพวกนี้ครับพวกกระดาษม้วนวิชาเอาไว้แลกปลด skill พวกใบรับรองราชวงศ์ตั๋วขยายคลังตั๋วอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็พวก VIP 7 วันเนี่ยสำคัญนะครับ VIP 7 วันด้วยได้ VIP 7 วันด้วยแล้วก็เงินอีก50โกซึ่งผมก็จัดมาเรียบร้อยแล้วครับผมโอเคก็จบไปครับทางฝั่งของพวกอาวุธ แล้วก็ ผมบอกแล้วว่าแพ็กเกจนี้ครับแพ็กเกจที่ชื่อว่าผู้ฝึกยุทธแห่งฮงมุนครับผม ผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็มีกฎอีกอย่างหนึ่งครับผมสำหรับแพ็กเกจบนสุดเนี่ยมันสามารถซื้อได้3ครั้งต่อ1 ID นะครับผมแล้วก็แพ็กเกจล่างเนี่ยที่เป็นแพ็กเกจอาวุธเนี่ยสามารถซื้อได้1ครั้งเท่านั้นนะครับผมต่อ ID โอเคต่อมาเรามาดูทางฝั่งอัญมณีบ้างครับผมว่ามันมีอะไรเฟี้ยวฟ้าวอลังการงานสร้างบ้าง สำหรับในหน้าอัญมณีเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องซื้อทุกแพ็คนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่าต้องซื้อแพ็ค1ปลดแพ็ค2ซื้อแพ็ค2ปลดแพ็ค3ครับผม ประมาณนี้เข้าใจง่ายๆเลย ซึ่งถามผมว่ามันจำเป็นไหมผมว่ามันก็จำเป็นอ่ะมันก็เป็นเงินไม่กี่บาทเองครับผม มันช่วยให้เราเก็บได้ง่ายขึ้นไวขึ้นการที่มีเพชรหลายๆสีเนี่ยมาใส่ในอาวุธแล้วไหนจะมีพวกค้อนเจาะอะไรพวกนี้อีกต่างๆนานา ซึ่งมันก็ทำให้เราเล่นได้ไวขึ้นเก็บได้ง่ายขึ้นครับผมโอเคเรามาเริ่มกันที่แพ็กเกจแรก แพ็กเกจแรกมันมีอะไรบ้างแพ็กเกจแรกเหรอ ก็มี หินเปลี่ยนรูปครับผม ID หนึ่งสำหรับแพ็กเกจนี้จะซื้อได้แค่1ครั้งต่อ ID นะครับผมโอเคมีหินเปลี่ยนรูป มีคริสตัล หินโซคริสตัลหินจันทราธาตุเพิ่มขึ้นกุญแจส่องสว่างลูกแก้วทลายฟ้าอะไรพวกนี้ครับผมชิ้นส่วนเนบิล่า พวกค้อนอัญมณีส่องสว่างแล้วก็ที่สำคัญมันมี เพชร หกเหลี่ยมนะครับผมสีม่วงให้1เม็ดครับผม ผมว่าก็150 บาทคุ้มค่าครับผมก็ควรจะจัดนะครับผม ต่อมาแพ็คที่2ครับผมมีอะไรบ้าง สำหรับแพ็คที่2เนี่ยก็ชื่อว่าแพ็คขุมทรัพย์ฮงมุนนะครับผมแพ็คขุมทรัพย์ฮงมุนเนี่ย ราคา300 บาทนะผมซื้อได้1ครั้งต่อ1 ID เหมือนกันครับผม โอเครายละเอียดของข้างในก็ มีอะไรบ้าง ก็เป็นพวกประมาณว่าหินเปลี่ยนรูปพวกค้อนอัญมณีที่ส่องสว่างครับผมแล้วก็กุญแจมังกรเทพ แล้วก็พวกเพชรเพิ่มขึ้นขนอีกา10อันด้วยนะครับผมมีขนอีกา10อันด้วย แล้วก็ หินหกเหลี่ยมเหมือนเดิมครับสีม่วง1อันครับผม ก็300 บาทนะผมแต่ว่าแพ็กเกจนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันที่18เมษายนถึงวันที่2พฤษภานะครับผมก็ยังซื้อไม่ได้ครับเพราะว่ายังไม่ถึงวันที่18โอเคเราก็ดูไว้ก่อน ต่อมาเรามาดูแพ็กเกจต่อไปครับแพ็กเกจสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจอัญมณีล้ำค่า ก็600 บาทนะครับผมสำหรับอันนี้ถามว่า600 บาทคุ้มค่าไหมโอ้ยแน่นอน ก็คือดูแล้วก็ง่ายๆเลยครับผมได้เพชรทั้งหมด5สีเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็น สีม่วงทั้ง2ม่วงเลยครับผมแล้วก็ มีสีฟ้า แล้วก็มีสีแดงสีเขียว แล้วก็มีหินเปลี่ยนรูปขั้นสูงด้วยนะครับผมแล้วก็มี วิญญาณพญากาดำนะครับผม5อัน โอเคครับผมแล้วก็คริสตัลอัญมณีหงมูล60ชิ้นนะครับผม แล้วก็ค้อนอัญมณีที่ส่องสว่างอีก3ชิ้น ซึ่งถ้าซื้อครบ3แพ็คนี้ก็ผมว่า น่าจะเก็บเลเวลแบบติดจรวดเลยแหละครับผม น่าจะทำให้ตามผู้เล่นเก่าได้ไวมากครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในระบบการตีบวกด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะเอามาไว้บอกในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จบแล้วครับผมแพ็กเกจก็มีตามนี้ครับผมลืมไปครับผมแพ็กเกจสุดท้ายเนี่ยสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนนะครับผมจนถึง 2 พฤษภาเหมือนเดิมครับผม โอเคก็รอกันหน่อยครับผมจนกว่าจะถึงวันที่เขากำหนดไว้ถึงจะกดซื้อได้นะครับผม ID ละ1ครั้งเท่านั้นนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมลองยิงกันดูหน่อยครับผม สำหรับปืนเป็นไงบ้างครับผมอาชีพปืน ก็มีการ reload ลูกกระสุนปืนด้วยนะครับผม เป็นไงอลังไหม ผมบอกเลยผมมาลองเล่นแล้วนี่ผมแบบ ชอบมาก น่าจะมาตั้งนานแล้ว โอเคครับผมก็ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันครับผม โอเคครับฝากไว้ด้วยครับผม เดอะเงาะ ชาแนล นะครับผมชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย